พุทธธรรมนำใจให้สะอาดสว่างสงบ วันนี้ขอบรรยายขยายความเรื่องทิศทั้งหกตอนที่ 1 โดยอาศัยแนวทางจากการศึกษาหนังสือนวโกวาท โดยฝ่ายวิชาการกองศาสนศึกษา กรมการศาสนา กระทรวงศึกษาธิการ ปีพัฒนาการศึกษาสงฆ์ 2537 ถึง 2539 ซึ่งก็จะใช้ในการขยายความเรื่องทิศทั้งหกในตอนต่อๆ ไปด้วย ในตอนที่ 1 นี้เกี่ยวกับทิศเบื้องหน้า คือมารดาบิดาก็มีหน้าที่ต่อบุตร และหน้าที่ของบุตรที่มีต่อมารดาบิดา มารดาบิดาพึงอนุเคราะห์บุตรห้าสถานคือ 1. ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว 2. ให้ตั้งอยู่ในความดี 3. ให้ศึกษาศิลปวิทยา 4. หาคู่ครองที่เหมาะสมให้ 5. มอบทรัพย์ให้ในเวลาสมควร บุตรพึงบำรุงมารดาบิดาด้วยห้าสถาน 1. เลี้ยงดูท่าน 2. ทำกิจของท่าน 3. ดำรงวงศ์สกุล 4. ประพฤติตนให้สมควรรับมรดก 5. เมื่อท่านล่วงลับแล้ว ทำบุญอุทิศให้ท่าน บุคคลพึงทำหน้าที่ของตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ทุกท่าน แล้วพบกันใหม่ในตอนที่ 2 ทิศเบื้องขวา ครูอาจารย์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ